สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่องไข่เป็ด Channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปตลาดนัดกัน รู้ไหมเราไปรถอะไร โอ้โห ไม่อยากจะคุยเลย นี่มีคนร่วมทางเราด้วยจ้า เดินทางโดยรถไฟฟ้าของคุณตาเราเองนะคะ ไข่เป็ด Channel นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นช่องเพิ่งเปิดใหม่นะคะ โอ๊ย ระหว่างทางมีอะไรเนี่ย วิ มันเกิดอุบัติเหตุ มันเกิดอุบัติเหตุ ไป ไป ไปต้นอ่ะ นี่เป็นยังไงบ้าง
ผู้ใดนั่น ผู้ใดวะ
ใครวะ
จอดบ่
ดูทุกคน เกิดอุบัติเหตุอยู่ข้างทาง ข้อยกำลังไปตลาดนัด เออ แซงมาหม่องใดหั้นนี่
ผู้ใดวะ
กลับกล้องจั่งใดล่ะสู
บ่แม่นไอ้เกือ แต่ว่าบ่แม่นดอก
บ่แม่นดอก ไผบุ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง อันลงข้างทาง เป็นหยังไงบ่ล่ะสู บ่กล้าไปเบิ่ง ย้าน
เนี่ยเพิ่นตำดากกันติวะ
ตำดากกันติ จักบ่รู้ ไป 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 ฟ้าวไป
มันสิค่ำ ว่าเป็นไผ
มันสิค่ำตลาดนัด เฮาสิบ่ได้นั่นไง
เดี๋ยวว่าจะปิดก่อน
เป็นตลาดนัดน้อยๆ เขาก็เปิดช่วงโควิด เพราะว่าแบบตอนนั้นเพิ่นก็ปิดหลาย แต่โควิดมันก็เริ่มนั่นแล้ว บ้านนอกเขาก็บ่หลายปานใด ยูโรสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
ระวังเด้อ โอ๊ย สู สิฮอดง่ายบ่นี่ก็ไกลอยู่ จากบ้านหนองแวงไปถึงบ้านยางคำก็จะประมาณ 2 โลนะคะทุกคน โชเฟอร์ของเราจ้า อัดสามจ้าวันนี้เรา
และรถน่ะมันก็คันเดียวกัน
ชื่ออะไรคะ เรียนที่ไหน พันทิพย์เหรอ ที่ไหนวะพันทิพย์ ประเทศพันทิพย์ที่ไหนเอ่ย บรรยากาศจ้า บรรยากาศมองแม่นะคะ แบบเขียวชอุ่มดีมาก รถข้างหลังรถขับ รถตกลง